นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 397 หลังจากที่พระเอกของเรานะครับได้มาประสบพบเจอกับคนของชายที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของบัญชีขาว ใครจะไปคิดกันเล่าครับว่าผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วยุทธภพอย่าง เฉินเหลียงซูที่อยู่บนอันดับหนึ่งนะครับแต่ที่จริงแล้วเขากลับมีพฤติกรรมที่ชั่วร้ายและที่สำคัญยังเห็นจีเทียนเต้าเป็นไอดอลบัดนี้นั้นนะครับพวกเขาดูเหมือนว่าจะร่วมมือกันเพื่อทำการค้ามนุษย์และคิดจะจับหยวนเอ๋อตัวน้อยของเราไปขายอย่างไรก็ดีนะครับโดนหยวนเอ๋อตัวน้อยของเราซัดสมอบ ตกดึกนะครับตอนที่พระอาทิตย์ได้ตกดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วการโจมตีอย่างกระทันหันของหยวนเอ๋อได้ทำให้ผู้ฝึกยุทธที่อยู่ด้านนอกถึงกับต้องตกตะลึงทุกๆคนที่ได้ยืนอยู่นะครับ ทุกคนได้แต่ยืนอยู่อย่างแน่นิ่งก่อนที่จะจ้องมองไปที่สาวที่อยู่ตรงหน้าสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อ ท้ายที่สุดแล้วเรื่องที่เด็กสาวคนนี้นั้นบอกกับชายผู้ทดสอบพลังเป็นเรื่องจริงในตอนนี้นะครับชายผู้นั้นได้เห็นนะครับด้วยดวงตาของตัวเองนะครับและเขานั้นดวงตาเบิกกว้างจ้องมองหยวนเอ๋อชายคนนั้นรู้ได้ทันทีว่าพ่อบ้านโจนั้นแข็งแกร่งแค่ไหนเขาเป็นพ่อบ้านที่มีวรยุทธ์ขั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือขั้นเสริมถึงระดับสูงสุดแล้วแต่ถึงแบบนั้นพ่อบ้านโจกลับถูกเด็กสาวตัวนิดเดียวนะครับเตะทีเดียวจนกระเด็นหายไปนี่มันเรื่องอะไรกันทุกๆคนได้เฝ้ามองเหตุการณ์ต่างก็นิ่งเงียบ พวกเขาจ้องมองไปที่หญิงสาวตัวน้อยนะครับที่ยืนอยู่ข้างหน้าโดยไม่ขยับไปไหนพ่อบานโจนะครับที่ได้ตกลงมาและได้ไออย่างรุนแรงก่อนที่จะนอนแผ่อยู่กับพื้นในขณะที่ไอนะครับตัวเขาก็ได้กระอักเลือดสดๆออกมา <coughs> ท่านอาจารย์เจ้านั่นยังไม่ตายข้าขอเตะเจ้านั่นอีกสักครั้งได้ไหมหยวนเอ๋อขอร้องผู้เป็นอาจารย์คำขอของหยวนเอ๋อนะครับทำให้พ่อบานโจที่กระอักเลือดออกที่นอนกระอักเลือดอยู่ก่อนหน้านี้ได้กระอักเลือดออกมาอีกครั้ง <coughs> ตัวเขาได้รู้ทันทีนะครับว่าไม่ควรตัดสินหนังสือจากหน้าปก ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกแม้ว่าภายนอกเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้จะดูใสซื่อและไร้เดียงสาแต่ถึงแบบนั้นนางกลับน่ากลัวเกินกว่าที่จะสามารถจินตนาการได้ พ่อบานโจนะครับได้ยกมือขึ้นก่อนที่จะ ชี้ไปยังชายที่เป็นผู้รับทดสอบพลัง ชายคนนั้นรีบคุกเข่าในทันทีข้า ชายคนนั้นนะครับก็แค่อยากจะบอกว่าตัวเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าผู้หญิงที่เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนี้จะมีพลังวรยุทธ์นะครับที่มากกว่าผู้เป็นอาจารย์ของนางได้ ลู่โจมองไปที่พ่อบ้านโจที่นอนอยู่แผ่กับพื้นนะครับหลังจากนั้นตัวเขาก็ได้มองไปที่ผู้ฝึกยุทธที่หวาด ที่กำลังหวาดกลัวคนอื่นๆถ้าหากพวกเจ้ายังอยากที่จะมีชีวิตต่อไปก็ไปบอกให้เฉินเหลียงซูมาพบข้าซะในตอนนั้นเองนะครับมีคนจำนวนหนึ่งก็ได้บินมารวมกันที่ด้านนอกประตูลู่โจรู้สึกประหลาดใจนะครับที่พบว่ามีผู้ฝึกยุทธมารวมตัวกันในเมืองเล็กๆอย่างมณฑลเหลียงแบบนี้ พ่อบานโจลุกขึ้นมาก่อนที่จะ พูดด้วยน้ำเสียงอันเกรี้ยวกราดอย่าเข้ามา ตัวเขาได้สูดหายใจลึกๆก่อนที่จะพยายามทำให้ตัวเองกลับ ดูสงบลงตัวเขาได้กดไปที่หน้าอกก่อนที่จะถามขึ้นท่านผู้อาวุโสท่านต้องการจะพบนายท่านเฉินอย่างนั้นเหรอ หยวนเอ๋อนะครับได้ฟังแบบนั้นตอบแทนผู้เป็นอาจารย์ไปหุบปากซะ ถ้าหากท่านอาจารย์จะพบใคร ที่ต้องการ ท่านอาจารย์สามารถพบกับเขาผู้นั้นได้ทุกเมื่อเจ้ากล้ามีปัญหาอย่างนั้นสินะในขณะที่นางพูดนะครับหยวนเอ๋อก็ได้แกว่งแขนตัวเองไปมาอย่างรุนแรงพ่อบานโจที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่สะดุ้งตกใจเด็กผู้หญิงคนนี้ช่างเป็นคนที่ไร้เหตุผลสิ้นดีตัวเขาหันไปมาลู่โจนะครับก็ตัวเขาหันกลับไปมองลู่โจที่ดูเหมือนไม่แยแสอะไรกับเรื่องทั้งหมดนี้ตัวเขาได้แต่หวังว่าชายชราผู้มีพลังวรยุทธ์ขั้นเสินเถิงจะพูดอะไรออกมาสักอย่างในตอนนั้นเองความหวังของพ่อบ้านโจก็เป็นจริงลู่โจได้พูดออกมาอีกครั้งพรุ่งนี้เช้าข้าจะต้องได้พบกับเฉินเหลียงสู่ข้าจะไม่พูดซ้ำเป็นครั้งที่สอง พ่อบ้านโจตกตะลึง ในตอนนั้นเองนะครับหยวนเอ๋อก็ได้เรียกพลังร่างอวตารร้อยวิถีที่มีความสูงกว่า10 ฟุตออกมาเสียงสะท้อนนะครับจากพลังลมปราณทำให้ผู้ฝึกยุทธทั้งหมดนั้นต่างก็สั่นสะท้านด้วยความกลัวนี่มันพลังร่างอวตารร้อยวิถี นั่นมันดอกกลีบดอกบัวทองคำชายคนหนึ่งนะครับที่กำลังถือไม้พลองอยู่นั้นก็ได้หน้าซีดจนไม่อาจจะยืนต่อไป หยวนเอ๋อหัวเราะนางได้ชี้ไปที่ชายคนนั้นก่อนจะพูดต่อฮะในตอนนี้พวกเจ้าหมดปัญหาแล้วสินะช่างขี้กลาดซะจริงท่านอาจารย์ท่านเองก็แสดงพลังร่างอวตารให้เจ้าพวกนี้ดูสิเจ้าพวกนี้จะได้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของท่านเลยลู่โจเองก็พูดไม่ออกตัวเขานะครับมองไปที่รูด้านบนเพดานลู่โจได้ยกมือเคาะไปที่หัวของหยวนเอ๋อก่อนที่จะตำหนินางระวังตัวเจ้าไว้เถอะหยวนเอ๋อรีบก้มศีรษะอย่างรวดเร็วนะครับนางไม่กล้าที่จะเรียกร้องอะไรอีกต่อไปข้าผิดไปแล้วท่านอาจารย์ลู่โจได้ออกจากห้องนั้นนะครับโดยที่ยังคงเอามือไขว้หลังผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งนะครับ เมื่อผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งเห็นแบบนั้นตัวเขาก็เข้าใจทันทีว่าต้องทำอะไรต่อข้าจะเป็นคนไปเตรียมห้องใหม่ให้กับท่านเองท่านผู้อาวุโสหยวนเอ๋อนะครับก็กระโดดไปมาก่อนจะหยุดต่อหน้าชายผู้ใช้พลองข้าเกือบลืมไปเจ้านะไม่สมควรเห็นพลังร่างอวตารของอาจารย์ข้าหรอกนะหลังจากที่พูดจบหยวนเอ๋อก็วิ่งตามผู้เป็นอาจารย์ไปติดติด เมื่อทั้งสองจากไปนะครับพ่อบ้านโจและผู้ที่รับหน้าที่ทดสอบพลังต่างก็สบตากันผู้รับหน้าที่ทดสอบพลังน้ำตาคลอนะครับและนอนกอดอัญมณีไม่ยอมวางไปไหนได้โปรดพ่อบ้านโจได้โปรดเมตตาข้าด้วยผู้อาวุโสคนนั้นมีพลังอยู่ที่ขั้นศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะข้าสาบานได้เลยถ้าหากข้าโกหกขอให้ข้าไม่ตายดีพ่อบานโจตาแดงกล่ำนะครับการเตะของหยวนเอ๋อนั้นมีเพียงแค่ครั้งเดียวทำให้ตัวเขาบาดเจ็บสาหัสตัวเขาสามารถตัดสินใจเองได้ว่าลู่โจมีพลังอยู่ขั้นศักดิ์สิทธิ์หรือขั้นเสินถงจริงไหมพ่อบานโจมองไปที่ผู้ฝึกยุทธที่เหลือแจ้งนายท่านเฉินบอกให้เขามาที่นี่โดยเร็วที่สุดหลังจากนั้นพ่อบ้านโจก็มองไปที่ชายผู้รับหน้าที่ทดสอบพลังเจ้าน่ะไสหัวไปซะ ข้า คำว่าไสหัวไปซะนะครับในหมู่บ้านเฉินหมายถึงว่าต้องหายไป จากที่นี่หายไปจากที่นี่นั่นเองไม่ว่าจะตาบอดหูหนวกเป็นใบ้ถ้าไม่ตายนะครับชายคนนั้นก็จะถูกทำลายอวัยวะอยู่ดีมันเป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้ชายคนนั้น ชายคนที่เคยอยู่ที่นี่ไม่แพร่งพรายเรื่องราวให้กับโลกภายนอกรับรู้ว่ารับรู้ ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นคำว่าไสหัวไปมันเป็นเพียงแค่ การพูดอ้อมๆเท่านั้นเมื่อชายคนนั้นได้ยินใบหน้าของเขาเปลี่ยนสีอีกครั้งตัวเขาได้แต่ก้มลงอย่างสิ้นหวัง ตกกลางดึกนะครับลู่โจที่นั่งสมาธิพร้อมกับทำความเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์หลังจากนั้นไม่นานตัวเขาก็ได้ยินเสียงการแจ้งเตือนของระบบติ้งคุณได้ทำความเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์100รอบครบแล้ว ได้รับรางวัลเปิดชิ้นส่วน ได้รับรางวัลเปิดชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์ส่วนกลาง ลู่โจลืมตาขึ้นตัวเขาประหลาดใจที่เห็นการแจ้งเตือนนี้ตัวเขาจำได้ว่าการทำความเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์100ครั้งจะต้องใช้เวลาอันยาวนานดูเหมือนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ได้ผ่านมาอย่างเนิ่นนานในตอนนี้ลู่โจนะครับ มีชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์อยู่2ส่วนแล้วส่วนที่เหลือลู่โจคิดว่ามันจะต้องอยู่บนที่ภูเขาน้ำกร่อย สถานที่ที่ทำให้ตัวเขานึกถึงยู่ชางหลง สถานที่นี้นะครับทำให้ตัวเขานึกถึงยู่ชางหลงลู่โจได้แต่ถอนหายใจยู่ชางหลงไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนับตั้งแต่ที่ตัวเขายังเด็กจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะไม่ส่งข่าวกลับมายู่ชางหลงมักจะยืนหยัดด้วยตัวเองและจัดการทุกอย่างด้วยลำพังเสมอลู่โจนะครับหวังว่าจะไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นกับยู่ชางหลงหลังจากนั้นตัวเขาก็หลับตาทำสมาธิเพื่อเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์ต่อไปเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วท้องฟ้ายังคงมืดมิด มีการจุดคบเพลิงอยู่ที่ทั่วลานกว้างนะครับหลังจากนั้นไม่นานมีเสียงดังขึ้น มีใครบางคนนะครับเรียกร่างอวตารออกมาไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวที่เรียกร่างอวตารนะครับมันมีผู้ฝึกยุทธหลายคนที่พยายามจะทำเช่นนั้นลู่โจไม่ได้ขยับไปไหนนะครับตัวเขาไม่ได้สะทกสะท้านอะไร มีผู้ฝึกยุทธประมาณ6คนนะครับที่ลอยอยู่เหนือหมู่บ้านแห่งนี้ พวกเขากำลังล้อมรถม้าขนาดเล็กคันหนึ่ง มันเป็นรถม้าขนาดที่ พอดีกับคนเพียงคนเดียว ลู่โจสัมผัสได้ถึงพลังอันแรงกล้าจากด้านนอกนะครับ แม้ว่าตัวเขาจะมองไม่เห็นแต่เสียงสะท้อนจากพลังนั้นทำให้ลู่โจนั้นก็รู้อยู่ดี เจ้าของพลังที่ลู่โจสัมผัสได้เป็นยอดฝีมือที่มีพลังขั้นอยู่พลังอยู่ที่ขั้นมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อย2คน แต่ที่จริงแล้วนะครับเป็นวิชาที่เฉินเหลียงซูแต่ที่จริงแล้วมันเป็นวิชาที่เฉินเหลียงซูเชี่ยวชาญ รถม้าได้ร่อนลงนะครับ ในตอนนั้นเองผู้ฝึกยุทธอื่นๆก็ร่อนลงมา ใครกันที่กล้าสร้างปัญหากับหมู่บ้านเฉินของข้า น้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังได้ดังออกมานะครับ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการพูดที่จงใจข่มขู่ฝ่ายศัตรู เฉินเหลียงซูก็เป็นยอดฝีมือเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ลู่โจนะครับโบกมืออย่างลวกๆ ในตอนนั้นเองประตูก็ได้เปิด ในตอนนั้นประตูก็ได้ถูกเปิดออกด้วยพลัง ทั่วทั้งหมู่บ้านสว่างไสวเพราะแสงจากคบเพลิงนอกเหนือจากผู้ฝึกยุทธหมาขั้น ผู้ฝึกยุทธขั้นเสินถึงนะ ผู้ฝึกยุทธขั้นหนิงซือผู้ฝึกยุทธขั้นฟานเฮยบัดนี้นั้นนะครับลานกว้างนั้นก็ได้เต็มไปด้วยผู้ฝึกยุทธอื่นๆและรถม้าลอยฟ้าเฉินเหลียงซูนะครับอยู่ที่ใจกลางของรถม้าลอยฟ้าคันนั้นลู่โจได้กวาดสายตามองรอบหมู่บ้านนอกเหนือจากเฉินเหลียงซูแล้วยอดฝีมือผู้ที่อยู่ในขั้นหยวนเซินเจียนั้นก็ยังมีผู้ฝึกยุทธรอบข้างที่อยู่ในขั้นเดียวกันผู้ฝึกยุทธที่เหลือเป็นเพียงแค่ผู้ฝึกยุทธขั้นเซินเถิงกับขั้นฟานเฮยและก็ขั้นหนิงซือเท่านั้นพวกที่เหลือไม่ได้มีความสำคัญอะไรที่จะต้องพูดถึงเจ้านี่คือเฉินเหลียงซูสินะลู่โจไม่รอช้านะครับเอ่ยปากตามขึ้นในทันทีเจ้าคือเฉินเหลียงซูอย่างนั้นเหรอ เฮ้เจ้ากล้าดียังไงเสียงของเขาแผ่ไปทั่วทั้งลานกว้างพอบ้านโจนะครับ กลับมามีพลังอีกครั้งที่ใบหน้าของเขานะครับมันเต็มไปด้วยพลังแห่งความโล่งใจแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ยังทนอาการบาดเจ็บที่ได้รับมาอยู่ดี ผู้ที่เพิ่งพูดออกมานะครับก็คือยอดฝีมือที่เก่งกาจที่สุดของเฉินเหลียงซูเขาก็คือเฝิงปิงนั่นเองเมื่อเฝิงปิงนะครับได้ยินลู่โจเอ่ยชื่อเฉินเหลียงซูออกมาห้วนๆตัวเขาก็รู้สึกโกรธและต้องตะโกนกลับมา ว่ากันว่าตีสุนัข ให้มองเจ้าของมันเจ้าพลาดเองแท้ๆที่เจ้าเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่เฝิงปิงนะครับที่ได้พูดจบก็ได้ปล่อยพลังฝ่ามือหลายสิบฝ่ามือไปที่กลางอากาศลู่โจเห็นแบบนั้นก็ได้แต่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ในตอนนั้นเองนะครับตัวเขากำลัง ในตอนที่ตัวเขากำลังจะใช้พลังจากเคล็ดอักษรสวรรค์ในตอนนั้นเองหยวนเอ๋อตัวน้อยของเราก็ได้ปรากฏฟุบมาที่ด้านหน้าของเขาเสียก่อนนางได้คลายสายสะพายนิพพานก่อนที่จะใช้วิชาเจ็ดดวงดาวล่องเมฆาบุตรขยี้ตูมตูมตูม พลังฝ่ามือถูกป้องกันเอาไว้ได้หยวนเอ๋อนะครับได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าลู่โจนางชี้ไปที่เฟิงปิงที่กำลังลอยอยู่ในอากาศเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกน่ะเจ้าคิดว่าตัวเองคู่ควรแล้วสินะจะต่อสู้กับท่านอาจารย์ของข้าน่ะหลังจากที่พูดแบบนั้นนะครับหยวนเอ๋อก็ได้เคลื่อนไหวต่อไปด้วยวิชา7ดวงดาวล่องเมคาบทขยี้นางได้ทิ้งภาพลวงตาเอาไว้ด้านหลังนะครับด้วยความเร็วก่อนที่จะพุ่งไปหาเฟิงปิงลู่โจไม่ได้หยุดนางตัวเขาต้องการจะเห็นฝีมือของหยวนเอ๋อในตอนนี้เช่นกัน ในช่วงเวลานั้นเองนะครับบนหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยแสงจากพลังทั้งสองต่างก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดหยวนเอ๋อได้เคลื่อนไหวไปทั้งทางซ้ายและขวานะครับ ท้องฟ้ายามค่ำคืนดูเหมือนว่าอาจจะเต็มไปด้วยร่างกายของนาง พ่อบานโจและคนอื่นๆที่เห็นแบบนั้นต่างก็ตื่นตกใจสาวน้อยคนนี้แข็งแกร่งนางสู้กับเฟิงปิงได้สูสีเลยชัดๆพ่อบานโจรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปในก่อนหน้านี้ตัวเขารู้แล้วว่า ได้ทำให้ผู้คนจำนวนมากรู้สึกไม่พอใจก็เพราะมีลูกน้องที่ไม่ได้เรื่องโดยปกติแล้วนะครับถ้าหากว่ารู้ว่าเป็นยอดฝีมือตั้งแต่แรกพวกเขาก็แค่ดูแลรับมือกับยอดฝีมือคนนั้นให้ดีที่สุดพ่อบานโจคงจะไม่กล้าเอาเปรียบหรือทำอะไรพวกเขาโดยพลการแน่ตูมตูมตูมหยวนเอ๋อนะครับที่ได้ต่อสู้นานขึ้นก็มีพลังเพิ่มขึ้นไปด้วยเสียงหัวเราะของนางนะครับดังไปทั่วทั้งหมู่บ้าน <laughs> เฟิงปิงนะครับรู้สึกผิดหวังมากที่ต้องใช้เวลายืดเยื้อถึงขนาดนี้เขาใช้เวลามาถึงจนเขาใช้เวลาต่อสู้มาจนถึงตอนนี้ตัวเขานะครับเป็นถึงยอดฝีมือผู้มีพลังร่างอวตารดอกบัวสี่กีบแล้วแต่ถึงแบบนั้นเขากลับไม่สามารถเอาชนะเด็กผู้หญิงตัวจ้อยที่มีพลังร่างอวตารเพียงแค่ดอกบัวกลีบเดียวได้วูและแล้วนะครับเฟิงปิงตัดสินใจที่จะใช้ร่างอวตารในเวลานี้นะครับสายสะพายนิพพานเองก็พันตัวรอบหยวนเอ๋อก่อนจะหมุนตั้งหลักต่ำช้าเจ้ากล้าพึ่งพลังร่างอวตารของเจ้ายังไงกันเมื่อพบว่าอีกฝ่ายนะครับมีพลังแตกต่างจากตนการเลือกโจมตีโดยใช้พลังร่างอวตารนะครับจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเฟิงปิงไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับตัวเขาเลือกใช้ฝ่ามือโจมตีมาแทนพลังฝ่ามือมากมายได้พุ่งเข้าไปใส่หยวนเอ๋อ ตูมตูมตูมหยวนเอ๋อได้ใช้สายสะพายนิพพานนะครับปกป้องตัวเองเอาไว้อีกครั้งพลังของ ศัตรูทั้งหมดนะครับทุกฝ่ามือล้วนแล้วแต่สลายไปเมื่อเข้าปะทะกับสายสะพายนิพพานนั่นมันอาวุธระดับสวงสวรรค์ที่บนรถม้านะครับดวงตาของเฉินเหลียงซูก็ได้สว่างไสวแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ได้เก็บสีหน้าไว้อย่างรวดเร็วเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหยุดซะเฉินเหลียงซูได้พูดขึ้นเฟิงปิงไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากต้องถอยกลับมาเฉินเหลียงซูมองไปที่ลู่โจก่อนที่จะยืนนิ่งอยู่ข้างประตูผู้อาวุโสการติดช่องทางผู้อาวุโสการตัดช่องทางทำมาหากินของผู้อื่นน่ะมันบาปพอๆกับการพรากชีวิตเลยนะทำไมเราไม่มานั่งลงแล้วพูดคุยกันล่ะ ในขณะที่พูดนะครับดวงตาของเฉินเหลียงซูก็จับจ้องไปที่สายสะพายนิพพานของหยวนเอ๋อลู่โจลูบเครานะครับก่อนจะตอบกลับมา ข้าจะให้โอกาสเจ้าได้ชดใช้บาปของเจ้าเองลู่โจพูดด้วยน้ำเสียงอันนุ่มลึกอย่างแรกเจ้าต้องทำลายพลังวรยุทธ์ของตัวเองทั้งหมดไปอย่างที่สองเจ้าจะต้องตอบคำถามของข้าอย่างตรงไปตรงมาและอย่างที่สามตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่พวกเจ้าทุกคนจะต้องทำตามคำสั่งข้าก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้พระเอกของเรานะครับได้ปิดตอนไว้ด้วยความเท่มาดูกันว่าเฉินเหลียงซูคนนี้นั้นเขาจะเป็นยอดฝีมือที่มีพลังร่างอวตารระดับไหนกันถ้าอิงจากมือขวานะครับลูกน้องคนสนิทของเขาก็คือไอ้เฝิงปิงอะไรนั่นมีพลังร่างอวตารอยู่ในระดับ ดอกบัวสี่กีบยังไงซะเฉินเหลียงซูก็น่าจะมากกว่า4นะครับอาจจะเป็น5 6หรือ7หรือจะถึง8ไหมก็ไม่รู้เนาะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันในตอนหน้านะครับ พระเอกของเรายังไงซะก็คือพระเอกของเราเขาดูเหมือนว่าไม่คิดจะเจรจานะครับในเวลานี้เดี๋ยวตอนหน้าเรามาดูผลกันว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายเละนะครับหรือว่าท้ายสุดแล้วไอ้บ้านนั่นมันจะ มีข้อเสนอดีๆทำให้ลู่โจนั้นยอมที่จะ <coughs> ทำการแลกเปลี่ยนซื้อขายด้วยโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ